な、なんとキャンペーン開催中です。
เติมซื้อน้ำมันนะ
ベースキャンプ名物抽選、それでは抽選開始です。
อะไรใครทำน้ำมันหก
ผมเอง
หกลงไป
มือดีนะ
指定ポイントへの物資投降を
ในไส้กรอกอะนะเข้าใจอยู่
โอ้ว่าแล้วต้องโยนเรื่องนี้
お願いします。さあ、どんどん行ってみましょう。さあ、どんどん行ってみましょう。
งอนงอนแล้วไปคุยกับมันครับ
さあ、どんどん行ってみましょう。さあ、
<laughs> เป็นคนไม่เคยลืมอดีต <laughs>
どんどん行ってみましょう。さあ、
ผมโดนใส่ร้ายไอ้เรื่องน้ำมันอ่ะทุกคนอ่ะในตี้อ่ะรวมหัว
どんどん行ってみましょう。さあ、どんどん行ってみましょう。
ไม่ใส่ร้ายหรอกกูเห็น
หมดเลย
どんどん行ってみましょう。
รูปลายสัตว์ ถ้ารูดออกจากกระดาษได้มึงคงแดกเป็นน้ำหวานอ่ะติ๋ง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 
เฮ้ย
大当たり。
何の光 Mobile Suit Gundam Battle Operation 2
それじゃあ始めよっか。
โอ้โห สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ที่ผมต้องทำเสียงลอยอย่างนี้เพราะว่าผมกำลังอยู่ต่อหน้าท่านฮามานเลยต้องทำตัวเป็นสุภาพ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับหุ่นที่หลายๆคนก็ได้จับตามองเพราะว่ามันเป็นหุ่นหนึ่งในองครักษ์ของท่านฮามานมาชิมาเซโร่อย่างแซคสามไข่เป็นแซคสามที่ปรับแต่งเป็นพิเศษเพื่อเป็นหุ่นประจำตัวของมาชิมาเซโร่นั่นเอง ซึ่งตามในเรื่องก็มันดูเหมือนจะเป็นหุ่นธรรมดา แต่ว่าโปบเข้าไปกับพลังผี หรือว่าพลัง Newtype ของตัวมาชิมาเองก็เลยทำให้ตัวหุ่นตัวนี้ดูความน่าสนใจอยู่ ความต่างของตัวธรรมดากับตัวที่ปรับแต่งใหม่แล้วก็หลักๆก็คือเพิ่มท่อพลังงานพร้อมกับดัดแปลงตรงส่วนหัวที่มันสามารถยิง beam จากปากให้ยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ปืน beam rifle อีกแบบหนึ่งแทน พร้อมกับอาวุธ signature ของตัวมาชิมะเองอย่างทุ่นระเบิดนะครับ ถ้าเอาตามเนื้อเรื่องเป็นหุ่นที่มาชิมะใช้ในช่วงสุดท้ายของสงครามนิโอซิออนครั้งแรก
地上でも
ซึ่งไปเสียท่าให้กับกองกำลังโนเบนวูฟแต่ว่าก็แลกมากับการที่สามารถทำลายกลุ่มโนเบนวูฟที่เข้ามารุมทั้งหมดได้ด้วยการระเบิดพลัง Newtype Pressure นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นวีรกรรมที่มาชิมาเซโร่ได้ฝากไว้ก่อนที่ตัวเองจะแตกไปนะครับ และนี่ก็คือหุ่นตัวสุดท้ายที่มาชิมาเซโร่ได้ขับในดับเบิลเซต้านั่นเองสำหรับตัวแซกสามไคก็ตอนนี้มีเพียงแค่เลเวลเดียว cost หกร้อยห้าสิบ เป็นหุ่นสายแดง
バズーカ。
เรามาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น beam rifle เฉพาะตัวของหุ่นตัวนี้นะครับ มีทั้งหมด หก นัด เป็นยิงทีเดียว stun ไปเรามาถึงอาวุธที่น่าสนใจดีกว่า มันก็คือ beam saber ธรรมดา สามารถฟันได้ สามที ถ้าฟันก็เหมือนกับ พวกตระกูลลูๆได้ทั้งหลายอย่างดีโอจี
戦場では
ศูนย์สามแต่นะครับ
モビルス
ตอนนี้มีสิ่งที่เรียกว่าชาร์จอาวุธระยะประชิดได้นั่นเอง เมื่อคุณชาร์จอาวุธระยะประชิดได้ มาดูท่าฟันของตัวนี้กันนะครับ อ้อขอโทษนะครับท่านฮามาน <laughs> แรง <laughs> แรงมากๆ มาต่อมาก็เป็นวอลแคน วอลแคนของตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นหกสิบนัดที่ยิงแรงแล้วก็รัว พอที่จะเอามา stun ได้ แล้วก็ Double Beam Launcher ซึ่งเป็นกิมมิคประจำตัวของตัวแซกสามอยู่แล้ว ก็เป็นยิงทีเดียว stun นะครับ แต่ว่าตัวเองเวลายิงก็จะนิ่งไปด้วย ต่อมาอาวุธของตัวมาชิมะเองอย่างทุ่นระเบิดนะครับ มีทั้งหมด แปด นัด ก็สามารถกดค้างเพื่อปล่อยไปได้เลย แล้วมันก็จะลอยไประเบิดของมันเอง หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด ตัวนี้เวลาพุ่งก็มี skill Maneuver ที่ทำให้ตัวเองนั้นติด resist แต่ตัวนี้ไม่สามารถกลิ้งได้นะครับ แต่ตัวนี้สามารถพุ่งบนอากาศได้ มาดูท่าเคาน์เตอร์ดีกว่า ขอโทษนะครับท่านฮามาน <laughs> ไม่อยากจะถีบท่านฮามานเลย ก็เป็นท่าทีปกติแหละ เพราะว่าหลายๆคนคงจะพร้อมที่จะดู skill พิเศษของหุ่นตัวนี้นะครับ มันมี skill พิเศษที่เรียกว่า Bio Sensor M นะครับ M นี่น่าจะมาจากชื่อตัวมันเองแหละ ตัวมาชิมะเราจะปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่า skill Bio Sensor M ทำอะไรได้บ้าง ก็เพิ่ม damage การฟันของตัวเองแล้วก็ลด damage จากการโดนยิง แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าตัว zaku สามใครตามในเนื้อเรื่องเนี่ย ก่อนที่ตัวเองจะแตกก็ได้ทำการปลดปล่อยพลัง Newtype
本当にもったいないダメージです。
เป็นระเบิดโดยรอบตายไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งในเกมนี้ก็ยังอุตส่าห์ทำกิมมิกนั้นมาให้ดูอยู่
限界だよ。
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการติด Bio Sensor M เรียบร้อยนะครับ ก็เพิ่ม Attack กับ Defense อย่างที่ผมบอกเพิ่มฟันแต่ลดการโดนยิง โดนยิงเบาลง ไกลละไกลละ รออีกนิดนึง เรามาดูกันว่าตอนนี้ผมเหลือเลือดคิเบเล่ไว้ปิ่มหนึ่ง ถ้าเกิดมันโดนระเบิดของมาชิมะไปมันจะเป็นยังไง ดูนะครับ ระเบิดได้ด้วย มันทำระเบิดได้ด้วย โคตรเจ๋ง นี่แหละครับความน่าคบหาของหุ่นตัวนี้ครับ ฟันก็โหด มีท่าเข้า มีอาวุธยิงพร้อม มีทุ่นระเบิดเอาไว้ดักควาย และที่สำคัญ ตอนที่ตัวเองตายสามารถเข้าไปกลางวงเพื่อไม่ให้การตายของตัวเองนั้นสูญเปล่าได้อีกด้วยนะครับ ถือว่าถูกใจมากๆ ทำตรงตามการ์ตูนทุกอย่าง เห็นขนาดนี้แล้วก็คงรู้แล้วครับ จะเล่นยิงรอต่อไปเรื่อยๆก็ได้ ฟันทีนึงแล้วก็เข้าไปฟัน ฟันทีนึงตึ้งตึ้งตึ้ง ดีที่ว่ามันเป็นท่ารูดด้วยนั่นแหละ หรือก็แบบง่ายๆสุดชาร์จแม่งเข้าไปลุยแม่งเลย เป็นการวัดใจตัวหุ่นผมว่าถ้าเล่นอยู่ไกลๆอ่ะมันไม่ค่อยมันอย่างน้อยถ้าเกิดเราตายอ่ะเรายังแบบว่าเอาชีวิตเข้าไปแลกในกลางวงให้คนมันระแวงไม่ให้โดนระเบิดได้ผมไม่แน่ใจว่าระเบิดมันโดนแรงขนาดไหนเพราะว่าพอเวลาเล่นจริงแล้วไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่ใกล้ๆตัวนี้ตอนใกล้ตายเลยก็ถือว่าเป็นหุ่นแดงอีกตัวหนึ่งที่ทำอาวุธมาครบเครื่องดีพร้อมกับ skill Biosensor ของตัวมาชิมะเองที่น่าสนใจนะครับโอเคไปดูกันเลยนะครับว่าสำหรับตัว แซกสามไคผมจัด part เอาไว้ยังไงนะครับไปดูกัน สำหรับแซกสามไคที่ผมมีอยู่นะครับเป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost หกร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ thruster เลเวลสองเพิ่มฟันเลเวลสี่เกราะเลเวลห้ากับสามกันฟันเลเวลสี่แล้วก็กัน beam เลเวลสี่กับสองตัวนี้ค่าพลังป้องกันพวกอาวุธต่างๆมันน้อยก็เพิ่มทั้งกันฟันกับกัน beam ไปเลยจะได้โดนเบาลงนะครับที่เหลือก็คือเพิ่มเกราะกับฟันให้ตามสุดแล้วก็ boost นิดหน่อยอาวุธที่มันใช้ก็ เป็นอาวุธประจำตัวของตัวเองนะครับแซกสามไค beam rifle ครับ แซกสามไค beam saber ส่วนอาวุธรองก็เป็นอาวุธติดตัวตัวหุ่นไม่ว่าจะเป็นทั้ง beam ตรงอกกับทุ่นระเบิดที่อยู่ตรงโล่อยู่ตรงไหล่นะครับนี่ครับ skill ที่เด็ดเฉพาะของตัวนี้เลยก็คือ Biosensor M เมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ทำงานจะบวกค่าฟันทำให้ตีประชิดแรงขึ้นสร้างความเสียหายให้กับศัตรูด้วยการระเบิดรอบๆเมื่อตัวเองตายนะครับอีกทั้งยังลด damage จากการโดนยิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าทนทานอีกนิดนึงด้วยนอกนั้นก็เป็น skill ที่หุ่นแดงควรจะมีนะครับเท่าที่ผมไปลองเล่นมาก็เป็นหุ่นที่มันเข้าฟันโหด มันเหมือนอารมณ์จะคล้ายๆกับดีโอวิธีการเข้าฟันหรือว่าขนาดตัวมันเนี่ยแม่งมันให้ความรู้สึกเหมือนเล่นดีโอแต่ว่าเป็นหุ่นแดงแทน มี skill ตอนใกล้ตาย skill ที่ทำให้คุณฟันแรงขึ้นไม่พอ แถมยังสามารถเข้าไปพีชีพกลางดงได้อีก เป็นหุ่นที่ดี แถมยังมีพลังผีในการชูความแรงของหุ่นตัวนี้ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสำหรับตัวแซกสามไคตัวนี้นั้นจะเป็นยังไงไม่ได้ลงสนามจริงด้วยเกียรติยศของมาชิมาเซโร่องครักษ์ของท่านฮามานไปดูกันครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นขาขึ้นของหุ่นฝั่งนีโอซิออนเป็นพิเศษนะ
モビルスーツ隊は出撃お願いします。
แต่เข้าใจแหละมันกำลังจะขึ้นภาคใหม่ก็ เลยต้องย้อนกลับมาทำหุ่นที่เหลืออยู่ ไปกันเถอะเพื่อท่านฮามาน เฮ้ย ทำไมมันจบฉากไวจังวะ หรือมัน
作戦スタートです。
เป็นแก้ใหม่ อาจจะคิดไปเอง มา มุ่งมั่นแต่หุ่นเหลืองเหมือนเดิม แต่เขาได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ยบวกแล้วเหรอไวจังวะ นี่อะไร Mark Two ไอ้เหี้ยยุคนี้ยังมีคนเอา Mark Two มาเล่นหกร้อยห้าสิบอีกเหรอ อืมกูเห็นละ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัวขี้โกงดิ
戦闘継続に問題ありません。
ค่อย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 เออ ไม่เป็นไรมันคงมาช่วยละ
味方機が撃墜。
แป๊บนึงแป๊บนึง สวัสดีครับเฮ้ยเกมมาดีกว่า ยาวจะยาวปืนยิงเอาฝ่าฟันก็พอโอ้โอ้ไม่น่ารอดไม่น่ารอดโอ้ yes โอ้ yes โอ้โอ้
装甲がもう持ちません。
โอ้ รอดว่ะ
脱出してお願い。
ต้องสดกับดีโอละ อ้าวเสร็จกู โดนไหมครับ อยากจะตามมาก็ลองดูนะครับ ไปละ อ้าวโอเค อืมมันโดนระเบิดกูเต็มเต็มกลัวแล้ว
味方機が撃墜。
เมื่อกี้เห็นป่ะตอนมันโดน damage เรานี่แม่งขึ้นไบโอเลยเนี่ยต่อให้เจอกับดีโอแต่ถ้าเกิดสู้ดีๆก็สู้ได้เผลอๆตัวนี้แม่งเล่นมันกว่าดีโออีกไม่ลงมาช่วยหน่อยเหรอเดี๋ยวฉันจะมาแล้วเนี่ย
めげずに行きましょう。
นั่นไงกูมาทันไหมเนี่ย ผมไม่สายกันไปสลับพระเอก ลงเออไม่ยอมมา
味方機が撃墜。
โอเคไม่โดน อ่ายิงไปยิงครับยิงไปยิงไปยิงไป ไปไหนครับเอาเฮียแม่งกันไปก็ได้วะแม่ง อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุ่นเหลืองอย่าชักดาบกูบอกหลายรอบแล้ว เป็นหุ่นเหลืองอย่าลีอาจชักดาบเฮ้ยไม่ตาย ถอยเลย ระเบิดระเบิดระเบิดโอ๊ย เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีมีบอมอยู่
撃破です。
ถอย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 
敵モビルスーツを撃破。
โอเค
頼もしいですね。味方機が撃墜。
เอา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  เอาทำอะไรก็เชิญทำอะไรก็เชิญ ต้องฟันธรรมดาด้วยอะ
味方が敵モビルスーツを撃破。
เออเอาโดนขอโทษครับ
頼もしいですね。
เมื่อกี้กูเห็นแม่งมีคนอยู่ข้างบนอ๋อตายไปแล้วนี่หว่าแล้วไปแล้วไป เฮ้ยต้องรีบ อย่าให้มันอย่าให้มัน
中継地点が奪われました。でも
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วล่ะ
まだやりようはあります。
กูลงมาก็ได้ เอาระเบิดไป
攻撃支援が来ます。
ผมรอก่อน เฮ้ยมาแล้วเมเกมาร์ค
巻き込まれないよう危険エリアから離脱してください。
เกมาร์คขยับด้วยโอ้โหแม่งเล็งกูสองตัวเลยกูถอยเลย
後方部隊からの支援砲撃が来ます。
ใจเย็นใจเย็น ขอกูสักทีเถอะวะขอกูสักทีขอกูสักที
攻撃終了です。支援砲撃の効果はかなりのものです。
ขอกูสักทีเลยโอ้ ยไม่ได้เย้ย
損傷増加。
ทีมรีบมาเร็วๆกูจะตายฟรีไม่ได้นะ ลูดไอ้เหี้ยไปโดน
脱出して
ใจเย็นใจเย็นโอ้ไม่เย็นละ
味方が敵
ลาก่อนคงไม่รอดแล้วล่ะไม่สน เอารอดว่ะ
頼もしいですね。
หน้าหลังเลย อ่ะอ่ะอยากทำแล้วก็เตือนเชิญเลย คุณรอยิงอยู่ข้างบนก่อนก็ได้อืมหนึ่งที เฮ้ย มันมีคนบ้าตามมาว่ะ
味方
ชนไอ้เหี้ยไม่ทันโหย
大破。そう、頼もしいですね。
เออไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ตายละเออนั่นแหละลุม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 เข้าไปลุมเข้าไปเป็นหุ่นฟ้าสองตัวมึงเก็บหุ่นแดงกันยากเย็นจังเลยไม่ได้ละ
最後に勝つのは私たちです。味方が敵、めげずに行きましょう。ターマです。味方機が撃墜。攻撃が来ます。
ต้องออกมาข้างหลัง โอ้โหแม่งตามมาหลังอีก ลูด เดี๋ยวนะแอร์โอเคไม่โดนไม่เป็นไร มึงไปหาที่ยิงดีๆกว่าไหมเซต้าพัด อยู่ข้างล่างนี่เดี๋ยวมันก็โดนหุ่นแดงโซโล่หรอก คุณเขาออกแบบเครื่องบินมาให้มึงหนีไม่ได้ให้มาโดนตีน ถอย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  โอ้ยเฮียแม่งมาข้างหลังอีกโอ้ย
味方が敵モビルスーツを撃破。
สมแล้วที่เป็นด่านหิมะสุดอลวอลเวง
味方機が撃墜。
โดนเหรอวะ กูไม่สนกูไม่สนหรอกยังไงกูก็โดนเคาน์เตอร์แต่กูขอ damage ไว้ก่อน
味方が敵モビルスーツを撃破。
เร็วรีบมาบวกเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
頼もしいですね。
กูจะไปหามันกูไม่สนดีโอข้างหลังด้วยอะเอาดิ
にふんです。
เฮ้ยแม่งหนีว่ะมันจุกมันจุก
作戦における拠点の重要度が上昇しました。
จุกเก่ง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 
味方が敵モビルスーツを撃破。
กูไม่เข้าใจเหมือนกันหุ่นฟ้าด้วยกันมีไม่ไปเอาไม่มาเอาหุ่นเหลืองตามกูว่า
頼もしいです。
อยากเล่นขนาดนั้นมึงไม่เอาหุ่นเล่นด้วยกันเลยอะเฮ้ยเฮ้ยตามสบาย แค่นั้นแหละ
モビルスーツを撃破。頼もしいですね。
ยังไงเราก็เป็นขึ้นชื่อว่าหุ่นพีชีพไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นคน เนียนเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> เนียนเนียนเลย
敵拠点より攻撃が開始されました。これはチャンスですね。
มาละ เดี๋ยวเราดูกัน
味方機が撃墜。
มาละ ศัตรูขั้วคาดกูมึงเจอกูมา โอเคโดนหัว
残り時間いっぷん。油断せず、このまま押し
เอ้ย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 มาดิสัตว์มาดิมาดิอืมกูโดนลุมอยู่แล้วแหละ
損傷増加。
โดนทุกงานไม่เคยมีวันไหนไม่โดนลุมเลย
脱出して。
โอ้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 เอาแล้วแต่เลย
大破。
กูทำให้เลือดเหลือก็ลดไปหาขนาดนี้ก็พอใจแล้วอย่าให้กูเกิดอีกรอบนึงได้เดี๋ยวจะรีบไปตามไปรูดต่อ
味方が敵モビルスーツ
เออนั่นแหละเก็บไปดีมาก
頼もしいですね。
เพื่อนๆสิบวิสุดท้าย ไปละ
めげずに行きましょう。
ตัวเคาน์เตอร์ช่างแม่งกูจะไปเอามัน
味方機が撃墜。
โอเค จิว ลูด ไปต่อ
作戦時間
คงไม่ต้องละหมดแล้ว
終了。
<laughs> มันว่ะกูบอกกันแหละ
私たちの勝利ですよ。
เล่นมันกว่าดีโออีก กูโดนไปกี่ทีก็ไม่ไม่ไม่เจ็บอ่ะ <laughs> ยังไงก็มันกูบอกแค่นี้แหละ เป็นครั้งแรกที่แบบว่าโดนเคาน์เตอร์แล้วไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอ่ะเหมือนรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องโดนนะครับโอเคก็จบไปสำหรับตัวแซคสามไคของท่านมาชิมาเซโร่เสียดายแม่งใน
称賛されましたよ。
ด่านนี้เออขอบคุณที่เพจให้ครับ
よかったですね。
เสียใจในด่านนี้แม่งไม่มีโดเวนวูแบบไม่งั้น เดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปหาแล้วก็ระเบิดตามในเรื่องเลย
称賛されましたよ。
โอ้กดให้กูรัวๆเลย
よかったですね。
กูเล่นดีขนาดนั้นเลย <laughs> โดนเคาน์เตอร์ตั้งสองสามทีนะแต่ช่างเถอะอย่างที่เห็นแล้วครับว่าเป็นหุ่นที่มันเล่นมันจริงๆมุ่งมั่นเข้าแต่หุ่นเหลืองนะครับโอเคหุ่นตัวต่อไปก็จะเป็นตัวแล้วก็อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าใกล้ช่วงสามปีแล้วอย่าลืมบริหารเหรียญแล้วก็วางแผนกันดีๆนะครับแล้วเราเข้าไปเจอกันในช่วงฉลองครบรอบสามปี สวัสดีครับ
今回の戦闘報酬です。